ว่ากันว่า คนเรามักจะคุยเรื่องความรักกับเพื่อนสนิท เรื่องเรียนกับอาจารย์ เรื่องเที่ยวกับแก๊งสาวๆ เรื่องกอสซิบกับเพื่อนทาง Facebook เรื่องอนาคตกับหมอดู เรื่องการงานกับรุ่นพี่ เรื่องตลกๆกับหญิง เรื่องชีวิตคู่กับคนที่รู้ใจ แล้วพ่อล่ะ คุณคุยเรื่องอะไร 5 ธันวาคมนี้ dtac และแฮปปี้ชวนคุณโทรไปคุยกับพ่อ ครึ่งชั่วโมง คุณจะคุยเรื่องอะไรก็ได้ฟรี แล้วคุณจะรู้ว่า พ่อ คุยกับคุณได้ทุกเรื่อง